นิทานบ้านต้นข้าว เสนอเรื่อง แม่ค้าขายของหวานกับพ่อค้าขายไอติม
อร่อยมากเลยค่ะ ลองดูสิคะ
อืมขอบคุณครับ
ไอติมมีแต่อร่อยทั้งนั้นเลย น่ากินทั้งนั้นเลย ลองเอาท็อปปิ้งหน่อยสิ กินกันให้อร่อย วันนี้คิวยาวจัง รอกันสักครู่นะครับลูกค้า ว้าว เมนูนี้ดูน่ากินจังเลย อืม ลองทำเมนูใหม่ๆ น่ากินทั้งนั้นเลยของน่ากินทั้งนั้นเลย
ใช่เลยโดยเฉพาะไอติมและขนมหวานไทยอร่อยมาก
ตกลงมาลองชิมตลาดเยอะจัง
ใช่เลย ขอให้ขายได้เยอะๆแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ
อืม ขายดีทุกวันเลย
ใช่ครับ
แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องกระทบผิวน้ำเป็นประกาย
อร่อยไหมครับ
ที่ตลาดเช้าริมน้ำเล็กๆ แห่งหนึ่ง เสียงพ่อค้าแม่ค้าร้องเรียกลูกค้า ดังแข่งกับเสียงเรือหางยาวที่แล่นผ่าน บัวลอยร้อนๆจ้า ข้าวเหนียวมะม่วงหวานๆจ้า เสียงใสๆของแดง แม่ค้าขายของหวานประจำตลาด ดังขึ้นทุกเช้า แดงเป็นหญิงสาวหน้าตายิ้มง่าย ใส่ผ้ากันเปื้อนสีชมพู เธอตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อกวนกะทิ ต้มถั่ว และทำขนมสดใหม่ทุกวัน ลูกค้าหลายคนติดใจรสมือของเธอ ของแดงหวานกำลังดี ไม่เลี่ยน กินแล้วนึกถึงขนมสมัยเด็กเลย ไม่ไกลกันนัก มีรถเข็นไอติมสีฟ้าคันหนึ่งจอดอยู่ เสียงกระดิ่งติ้งติ้งดังเป็นจังหวะ เจ้าของคือวันพ่อค้าหนุ่มอารมณ์ดี เขาขายไอติมกะทิ ไอติมถั่วแดง และไอติมเผือกสูตรโบราณ เด็กๆวิ่งกรูกันมาหา พี่วันขอแท่งสองสีครับ วันหัวเราะก่อนจะยื่นไอติมให้พร้อมพูดว่า กินแล้วอย่าลืมทำการบ้านนะ แม้ร้านของแดงกับวันจะอยู่ไม่ไกลกัน แต่ทั้งสองแค่พยักหน้าทักทายกันผ่านๆ เพราะต่างคนต่างยุ่งกับลูกค้า จนกระทั่งสายวันหนึ่ง เมฆดำลอยมาปกคลุมท้องฟ้า ลมแรงพัดเต็นท์ปลิว ก่อนฝนจะตกลงมาอย่างหนัก ผู้คนรีบเก็บของกันจาละหวั่น รถเข็นของวันตั้งอยู่กลางลมฝน ผ้าใบคลุมปลิวไปด้านข้าง เขาพยายามจับไว้คนเดียวแต่แทบไม่ไหว แดงเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยจับผ้าใบ จับตรงนี้ไว้ค่ะ เธอตะโกนแข่งกับเสียงฝน ทั้งสองช่วยกันดึงผ้าใบคลุมรถเข็นจนเรียบร้อย ตัวเปียกปอนทั้งคู่ แต่ไอติมยังปลอดภัย ฝนค่อยๆซาลง วันยิ้มกว้าง ขอบคุณมากนะ ถ้าไม่ได้คุณไอติมผมคงละลายหมด แดงหัวเราะเบาๆ ไม่เป็นไรค่ะ ตลาดเดียวกันต้องช่วยกันสิ สายลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นฝนผสมกลิ่นกะทิหอมๆลอยอับโอม วันมองแดงด้วยความรู้สึกอบอุ่นบางอย่าง ส่วนแดงก็รู้สึกว่าพ่อค้าขายไอติมคนนี้ดูใจดีไม่น้อย วันนั้นแม้ขายของได้น้อยเพราะฝนตก แต่บางอย่างกลับเริ่มต้นขึ้นแล้ว มิตรภาพเล็กๆ ที่อาจเติบโตเหมือนต้นไม้ริมแม่น้ำแห่งนี้ เช้าวันถัดมา ตลาดริมแม่น้ำกลับมาคึกคักอีกครั้ง แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านต้นไม้ ลมพัดเย็นสบาย ราวกับเมื่อคืนไม่เคยมีพายุ แดงกำลังจัดเรียงข้าวเหนียวมะม่วงใส่ถาดอย่างตั้งใจ อยู่ๆ ก็ได้ยินเสียงกระดิ่ง ติ้งติ้งดังใกล้กว่าทุกวัน วันเข็นรถไอติมมาหยุดตรงหน้าร้านของเธอ ในมือเขาถือไอติมกะทิแท่งหนึ่ง สำหรับฮีโร่เมื่อวานครับ เขาพูดยิ้มยิ้ม แดงหัวเราะเบาๆ แค่ช่วยนิดเดียวเองค่ะ นิดเดียวของคุณแต่สำคัญกับผมมากนะ วันตอบ แดงรับไอติมมาแล้วลองชิม คำแรก หวานหอมกะทิ คำที่สองมีถั่วคั่วกรุบๆ อร่อยมากเลยค่ะ เธอจึงตักบัวลอยกะทิสดใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วยื่นให้วัน งั้นอันนี้ก็ของขอบคุณเหมือนกัน วันรับไปชิมพลางทำตาโต โอ้โห หวานกำลังดีเลย ไม่เลี่ยนเลยครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกเช้าก่อนลูกค้าจะมากันแน่น ทั้งสองจะแอบแลกขนมกันชิมเสมอ บางวันเป็นไอติมถั่วแดง บางวันเป็นลอดช่องเย็นๆ ลูกค้าบางคนเริ่มแซว เอ๊ะสองร้านนี้สนิทกันจังนะ แดงหน้าแดงนิดๆ ส่วนวันก็หัวเราะกลบเกลื่อน แม้จะยังเป็นแค่เพื่อนร่วมตลาด แต่ทุกเช้าเริ่มมีรอยยิ้มพิเศษเพิ่มขึ้นหนึ่งรอย และตลาดริมแม่น้ำก็ดูอบอุ่นขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย เช้าวันหนึ่ง ขณะที่แดงกำลังกวนกะทิ และวันกำลังจัดเรียงไอติมในถังเย็น เสียงเพลงจังหวะสนุกก็ดังขึ้นจากปลายตลาด ผู้คนหันไปมองพร้อมกัน มีร้านขนมเปิดใหม่ ตกแต่งด้วยไฟสีสดใส ป้ายใหญ่เขียนว่า Sweet Modern มีทั้งเครปเค้ก ชานมไข่มุก และไอติม soft serve สูงเป็นเกลียว เด็กวัยรุ่นจำนวนมากพากันไปต่อคิวถ่ายรูป แดงมองเงียบๆ เช้าวันนั้น ลูกค้าร้านเธอน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด วันเองก็ขายได้ช้ากว่าปกติ เด็กๆหลายคนวิ่งไปลองไอติม soft serve แทน พอตลาดเริ่มซา แดงถอนหายใจเบาๆ เขาน่ารักดีนะคะ ร้านก็สวย ของก็ทันสมัย วันพยักหน้า ใช่ครับ แต่ของคุณก็อร่อยไม่แพ้ใคร แดงยิ้มจางๆ แต่คนชอบของใหม่กันนี่คะ วันคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ของใหม่อาจทำให้คนตื่นเต้น แต่ของที่ทำด้วยใจจะทำให้คนคิดถึง คำพูดนั้นทำให้แดงเงยหน้าขึ้นมองเขาอีกครั้ง ลมริมแม่น้ำพัดผ่าน กลิ่นกะทิหอมอ่อนๆลอยคลุ้งอยู่เหมือนเดิม แม้ลูกค้าจะน้อยลง แต่บางอย่างในใจของแดงกลับเข้มแข็งขึ้นเล็กน้อย เธอบอกตัวเองว่า จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่นอน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หลังจากวันนั้น แดงกับวันนั่งคุยกันเงียบๆหลังร้าน ตอนตลาดเริ่มซา เสียงน้ำกระทบตลิ่งดังเบาๆ เหมือนกำลังให้กำลังใจทั้งคู่ ถ้าเราทำอะไรที่ไม่มีใครเหมือนดีไหมครับ วันพูดขึ้น แดงมองหม้อข้าวเหนียวมะม่วงตรงหน้า ไม่มีใครเหมือน แบบไหนล่ะคะ วันยิ้มกว้าง เอาขนมของคุณมาทำเป็นไอติม แดงทำตาโต ไอติมข้าวเหนียวมะม่วงเหรอคะ ใช่ครับ แล้วก็ไอติมบัวลอยด้วย ทั้งสองหัวเราะ แต่ก็เริ่มจริงจัง พวกเขาลองตักเนื้อมะม่วงสุกบด ผสมกับกะทิ ใส่ข้าวเหนียวลงไปเล็กน้อย แล้วเทลงพิมพ์ไอติม วันช่วยคนส่วนผสม ส่วนแดงคอยชิมปรับรส หวานไปนิดค่ะ งั้นลดน้ำตาลอีกหน่อย ใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะได้รสที่ลงตัว เช้าวันถัดมา ป้ายเล็กๆ เขียนด้วยลายมือ ถูกแขวนหน้ารถเข็น ไอติมข้าวเหนียวมะม่วง สูตรพิเศษ ลูกค้าคนแรกที่ลองคือเด็กผู้ชายตัวเล็ก เขากัดคำหนึ่งแล้วตาโต เหมือนกินข้าวเหนียวมะม่วงเย็นๆเลย ไม่นานคนก็เริ่มต่อคิว ข่าวแพร่กระจายไปทั่วตลาดว่า ร้านแดงกับวันมีไอติมรสแปลกใหม่ เสียงหัวเราะเริ่มกลับมาอีกครั้ง แดงกับวันมองหน้ากันอย่างดีใจ บางครั้ง การแข่งขันไม่ได้ทำให้เราต้องแพ้ แต่มันทำให้เราได้ค้นพบไอเดียใหม่ๆ ที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง และไอเดียหวานเย็นของทั้งสองเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ตลาดริมแม่น้ำดูคึกคักกว่าหลายวันก่อน เสียงคนพูดคุยจอแจปนเสียงกระดิ่ง ติ้ง ติ้งของวัน ดังเป็นจังหวะสนุกสนาน หน้ารถเข็นสีฟ้ามีป้ายเพิ่มอีกแผ่นหนึ่ง ไอติมบัวลอยกะทิสด ลองแล้วจะติดใจ แดงยืนตักบัวลอยร้อนๆอยู่ข้างๆ พร้อมรอยยิ้มมั่นใจ ลูกค้าหลายคนที่เคยหายไปเริ่มกลับมา ขอลองรสใหม่หน่อยจ้ะ เอาไอติมข้าวเหนียวมะม่วงสองแท่ง เด็กๆหัวเราะเมื่อกัดไอติมแล้วเจอเม็ดข้าวเหนียวนุ่มๆข้างใน ผู้ใหญ่บางคนพยักหน้าชื่นชม ไอเดียดีนะ ได้รสไทยแท้จริงๆ แม้ร้านขนมสมัยใหม่จะยังเปิดเพลงเสียงดังอยู่ปลายตลาด แต่หน้าร้านของแดงกับวันก็มีคิวไม่แพ้กัน ช่วงสายๆของหมดเร็วกว่าที่คิด วันเช็ดเหงื่อแล้วยิ้ม วันนี้ขายหมดก่อนเที่ยงเลยครับ แดงหัวเราะอย่างโล่งใจ ดูเหมือนคนจะชอบจริง ๆ นะคะ ทั้งสองสบตากันด้วยความภูมิใจ ไม่ใช่แค่เพราะขายดี แต่เพราะพวกเขาร่วมมือกันจนผ่านช่วงกังวลมาได้ ลมริมแม่น้ำพัดเย็นอีกครั้ง ตลาดที่เคยเงียบเหงา กลับมามีชีวิตชีวา และในหัวใจของแดงกับวัน ความหวังกำลังเติบโตอย่างช้าๆ หลังจากไอติมรสใหม่ขายดีติดต่อกันหลายวัน ก็เริ่มมีเสียงซุบซิบในตลาด แม่ค้าบางคนกระซิบกันว่า สองร้านนี้ตกลงกันขึ้นราคาหรือเปล่า ทำไมช่วงนี้ขายดีจังนะ แม้ความจริงแล้วแดงกับวันจะตั้งราคาเท่าเดิม แต่ข่าวลือก็เริ่มกระจายไปอย่างรวดเร็ว เช้าวันหนึ่ง ลูกค้าประจำคนหนึ่งพูดขึ้นว่า ช่วงนี้ดังใหญ่เลยนะจ๊ะ อย่าขึ้นราคานะ คำพูดนั้นทำให้แดงรู้สึกจุกในอก เธอเป็นคนตั้งใจทำของดีเสมอ ไม่เคยคิดเอาเปรียบใคร พอตลาดเริ่มซา แดงนั่งเงียบๆ สีหน้าไม่สดใส วันเห็นจึงถามเบาๆ กังวลเรื่องข่าวลือใช่ไหมครับ แดงพยักหน้า เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่คนอาจเข้าใจแบบนั้น วันคิดครู่หนึ่ง แล้วตัดสินใจหยิบกระดาษแผ่นใหญ่ขึ้นมา เขียนตัวโตๆ แล้วนำไปติดหน้าร้านทั้งสองร้าน ราคายุติธรรมเหมือนเดิม ทำสดใหม่ทุกวัน หากมีข้อสงสัยสอบถามได้ตรงๆ ครับ ค่ะ จากนั้นวันพูดกับลูกค้าที่เดินผ่านไปมาอย่างสุภาพ ถ้ามีอะไรไม่สบายใจ บอกเราได้เลยนะครับ ความตรงไปตรงมาและจริงใจทำให้หลายคนยิ้มกลับ บางคนยังพูดว่า ก็เห็นทำขายแบบนี้มานาน จะไปโกงใครได้ยังไง บ่ายวันนั้นข่าวลือค่อยๆเงียบลง แดงถอนหายใจอย่างโล่งอก ขอบคุณนะคะ ที่ไม่ปล่อยให้ฉันคิดมากคนเดียว วันยิ้มอ่อน เราเป็นทีมเดียวกันนี่ครับ บางครั้งความหวานของชีวิต ไม่ใช่แค่รสของขนม แต่คือความไว้ใจกันในวันที่มีปัญหา เมื่อใกล้ถึงวันเพ็ญใหญ่ของหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านประกาศจัดงานวัดประจำปีที่ลานกว้างริมแม่น้ำ มีชิงช้าสวรรค์ ม้าหมุน และการแสดงดนตรีพื้นบ้าน แม่ค้าในตลาดต่างตื่นเต้น เพราะงานวัดคือโอกาสสำคัญในการขายของ วันเดินมาหาแดงพร้อมรอยยิ้ม ปีนี้เราลองเปิดบูธด้วยกันไหมครับ แดงคิดเล็กน้อยก่อนตอบ เปิดร่วมกันเลยเหรอคะ ใช่ครับ ทำเป็นร้านเดียวไปเลย รวมของหวานกับไอติมเข้าด้วยกัน แดงมองภาพในหัวแล้วเริ่มยิ้ม ก็น่าสนุกดีนะคะ ทั้งสองช่วยกันออกแบบป้ายร้าน เขียนชื่อว่า หวานเย็นไทยใจเดียวกัน วันงานวัด บูธของพวกเขาตกแต่งด้วยผ้าสีชมพูและสีฟ้า โคมไฟเล็กๆ ห้อยระย้า กลิ่นกะทิหอมฟุ้งไปทั่วลาน เมนูพิเศษมีทั้ง ไอติมบัวลอยราดน้ำกะทิสด ข้าวเหนียวมะม่วงคู่ไอติมกะทิ ลอดช่องเย็นใส่ไอติมหนึ่งลูก ผู้คนเดินผ่านแล้วต้องหยุดมอง ไม่นานคิวก็ยาวจนเกือบถึงชิงช้าสวรรค์ เด็กๆหัวเราะ ผู้ใหญ่ยืนถือถ้วยขนมยิ้มอย่างพอใจ กลางคืนเมื่อดอกไม้ไฟจุดขึ้นเหนือแม่น้ำ แดงกับวันยืนมองจากหลังบูธ เหนื่อยไหมครับ วันถาม แดงส่ายหน้าเบาๆ เหนื่อยแต่มีความสุขมากค่ะ แสงดอกไม้ไฟสะท้อนบนผิวน้ำและในดวงตาของทั้งสอง จากร้านเล็กๆสองร้านในตลาด วันนี้พวกเขากลายเป็นร้านที่ทุกคนพูดถึงในงานวัด และดูเหมือนว่า ความร่วมมือของพวกเขากำลังพาไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม หลังจบงานวัด ร้านของแดงกับวันยิ่งเป็นที่รู้จักมากขึ้น แต่แดงยังคงตื่นแต่เช้าเหมือนเดิม เพื่อทำขนมสดใหม่ทุกวัน เย็นวันหนึ่ง ยายของแดงเดินมาที่ตลาด พร้อมห่อผ้าผืนเล็กในมือ แดงเอ้ย ยายมีของจะให้ ในห่อผ้านั้นคือสมุดเก่าสีน้ำตาล หน้ากระดาษเหลืองนิดๆ เต็มไปด้วยลายมือของยาย นี่คือสูตรลอดช่องกะทิโบราณของตระกูลเรา ยายอยากให้เอาไปสานต่อ แดงรับไว้ด้วยความซาบซึ้ง หนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะยาย คืนนั้น แดงชวนวันมาลองสูตรใหม่ กลิ่นใบเตยหอมสดชื่นลอยทั่วครัว ลอดช่องเส้นนุ่มเหนียวพอดี กะทิข้นกำลังดี วันตักชิมแล้วตาเป็นประกาย รสชาตินี้ไม่เหมือนใครเลยครับ แล้วเขาก็พูดขึ้นด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เล็กๆ ถ้าเอามาทำเป็นไอติมลอดช่องกะทิสด น่าจะสุดยอด ทั้งสองช่วยกันทดลองอีกครั้ง ผสมลอดช่องลงในเนื้อไอติมกะทิ ใส่น้ำเชื่อมใบเตยเล็กน้อย เช้าวันรุ่งขึ้น ป้ายเมนูใหม่ถูกตั้งหน้าร้าน ไอติมลอดช่องสูตรยาย ลูกค้าคนแรกลองแล้วพูดว่า หอมมาก เหมือนกินลอดช่องแท้ๆ แต่เย็นชื่นใจ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ไอติมหมดเกลี้ยง แดงหันไปมองวันด้วยรอยยิ้มกว้าง ต้องขอบคุณยายจริงๆครับ วันพยักหน้า และต้องขอบคุณคุณที่กล้าเอาสูตรลับมาแบ่งปัน บางครั้งความสำเร็จไม่ได้มาจากของใหม่เสมอไป แต่มาจากการรักษาของดีจากอดีต แล้วเติมไอเดียเข้าไปอย่างพอดี และไอติมลอดช่องสูตรยายกำลังกลายเป็นตำนานบทใหม่ของตลาดริมแม่น้ำ
ว้าว
เช้าวันหนึ่ง
ดูน่ากินจังเลย
ขณะที่ตลาดกำลังคึกคัก
ลองทานเมนูใหม่ๆน่ากิน
เสียงแกรก ดังขึ้นจากหน้ารถเข็นไอติมของวัน ล้อหน้าหลุดเอียงจนรถเข็นเกือบล้ม โชคดีที่วันจับไว้ทัน แต่ถังไอติมกระแทกเบาๆจนฝาเปิด เด็กๆที่ยืนรอซื้อไอติมทำหน้าเสียดาย วันนี้จะได้ไม่กินแล้วหรอครับ วันพยายามยิ้ม เดี๋ยวพี่ขอจัดการก่อนนะ เมื่อดูใกล้ๆ เขารู้ทันทีว่าล้อแตกและแกนเหล็กงอ ต้องซ่อมใหญ่ซึ่งใช้เงินไม่น้อย เขานั่งเงียบๆข้างรถเข็น ใจหาย เพราะเงินเก็บส่วนใหญ่เพิ่งลงทุนซื้อวัตถุดิบเพิ่มจากช่วงขายดีที่ผ่านมา แดงเห็นสีหน้าเขาไม่สดใส จึงเดินเข้ามานั่งข้างๆ ซ่อมแพงไหมคะ วันถอนหายใจเบาๆ พอสมควรครับ คงต้องหยุดขายสักพัก แดงคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกลับไปหยิบกล่องเหล็กเล็กๆ จากใต้โต๊ะร้านของเธอ เธอยื่นให้วัน เอาไปซ่อมก่อนนะคะ ถือว่าเป็นการลงทุนของทีม วันรีบส่ายหน้า ไม่เป็นไรครับ ผมเกรงใจ แดงยิ้มจริงจัง ถ้ารถคุณหยุด ร้านฉันก็เหมาเหมือนกันนะคะ เราเป็นทีมเดียวกัน คำพูดนั้นทำให้วันนิ่งไป ก่อนจะรับกล่องเงินด้วยความซาบซึ้ง ผมจะรีบซ่อมแล้วจะคืนให้เร็วที่สุด บ่ายวันนั้น รถเข็นถูกนำไปซ่อม วันรุ่งขึ้น รถสีฟ้าคันเดิมกลับมาตั้งอยู่หน้าตลาดอีกครั้ง พร้อมเสียงกระดิ่ง ติ้งติ้งที่ทุกคนคุ้นเคย เด็กๆ ปรบมือดีใจ แดงยืนยิ้มอยู่ไม่ไกล บางครั้ง อุปสรรคไม่ได้มาทำให้เราล้ม แต่มาเพื่อพิสูจน์ว่า ใครจะยืนอยู่ข้างเราในวันที่ลำบาก หลังจากรถเข็นไอติมซ่อมเสร็จ ตลาดก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง เสียงกระดิ่ง ติ้งติ้ง ดังอย่างสดใสเหมือนไม่เคยมีปัญหาเกิดขึ้น ช่วงบ่ายวันหนึ่ง เด็กผู้ชายตัวเล็กใส่เสื้อนักเรียนเก่าๆ เดินเข้ามาหน้าร้านของแดงกับวัน เขากำเหรียญในมือแน่น พี่ครับ ผมขอไอติมลอดช่องหนึ่งแท่งครับ วันรับเหรียญแล้วถามยิ้มยิ้ม วันนี้มากับใครหรือเปล่า เด็กน้อยส่ายหน้า ผมเก็บเงินค่าขนมทุกวันเลยครับ อยากมากินร้านพี่สองคน แดงที่กำลังตักบัวลอยอยู่ชะงักเล็กน้อย เก็บเงินเองเลยเหรอจ๊ะ เด็กพยักหน้า ร้านพี่อร่อยแล้วก็ใจดี ผมอยากอุดหนุน คำพูดเรียบง่าย แต่ทำให้ทั้งสองเงียบไปครู่หนึ่ง วันยื่นไอติมให้พร้อมแถมอีกครึ่งแท่ง วันนี้พี่เพิ่มให้นิดหนึ่ง เพราะขยันเก็บเงิน เด็กหัวเราะอย่างดีใจ ขอบคุณครับ เขาวิ่งออกไปนั่งกินใต้ต้นไม้ใหญ่ริมแม่น้ำอย่างมีความสุข แดงมองตามแล้วพูดเบาๆ บางทีสิ่งที่เราทำมันมีค่ากับคนอื่นมากกว่าที่เราคิดนะคะ วันพยักหน้า ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ขายของ แต่เราให้ความสุขด้วย ลมเย็นพัดผ่าน เสียงหัวเราะของเด็กน้อยลอยมาตามลม ในวันธรรมดาธรรมดา คำขอบคุณเล็กๆ จากหัวใจบริสุทธิ์ กลับทำให้ทั้งสองมีกำลังใจมากกว่าวันขายดีเสียอีก และพวกเขาก็ยิ่งมั่นใจว่า เส้นทางของหวานเย็นไทย ไม่ได้มีแค่รสหวาน แต่เต็มไปด้วยความหมาย
เข้าสู่ฤดูฝนเต็มตัว ท้องฟ้าเริ่มครึ้มตั้งแต่เช้า ลมพัดแรงกว่าปกติ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดต่างมองท้องฟ้าด้วยความกังวล พอตกบ่าย ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก เม็ดใหญ่กระหน่ำไม่หยุด น้ำในแม่น้ำเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จนเอ่อล้นตลิ่งเล็กน้อย น้ำขึ้นเร็วมากเลย ใครบางคนตะโกน แม่ค้าหลายร้านเริ่มยกของหนีน้ำอย่างรีบร้อน บางคนทำคนเดียวแทบไม่ไหว วันรีบเข็นรถไอติมขึ้นที่สูง แล้วหันไปมองรอบๆ แดงกำลังพยายามยกหม้อขนมขึ้นโต๊ะ แต่หม้อใหญ่หนักมาก เดี๋ยวผมช่วย วันรีบวิ่งเข้าไป ทั้งสองช่วยกันยกของขึ้นที่สูง แล้วไม่หยุดแค่นั้น พวกเขายังไปช่วยร้านข้างๆ ยกโต๊ะ เก็บของ และคอยเรียกเตือนคนอื่นให้ระวังพื้นลื่น แม้ฝนจะยังตกหนัก แต่บรรยากาศในตลาดกลับเต็มไปด้วยความสามัคคี ทุกคนช่วยกันโดยไม่ต้องร้องขอ เด็กๆ ถูกพาไปหลบใต้ศาลาใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วยกันจัดการน้ำที่เริ่มไหลเข้ามา หลังจากหลายชั่วโมง ฝนจึงค่อยๆ ซา น้ำไม่ท่วมหนักอย่างที่กลัว เพราะทุกคนช่วยกันเตรียมรับมือทันเวลา แดงเช็ดเหงื่อปนฝนบนหน้าผาก วันนี้ถ้าไม่มีทุกคนช่วยกัน คงแย่แน่เลยนะคะ วันยิ้มเหนื่อยๆ ตลาดนี้ไม่ใช่แค่ที่ขายของแล้วล่ะครับ มันเหมือนครอบครัว เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นท่ามกลางกลิ่นดินเปียก แม้จะไม่มีใครขายของได้มากในวันนั้น แต่สิ่งที่ทุกคนได้กลับมาคือความผูกพันที่แน่นแฟ้นกว่าเดิม และแดงกับวันก็ยิ่งมั่นใจว่า ไม่ว่าพายุจะมาอีกกี่ครั้ง ถ้าพวกเขายังช่วยกันแบบนี้ ตลาดริมแม่น้ำแห่งนี้จะไม่มีวันล้มง่ายๆ
หลังเหตุการณ์ฝนใหญ่ผ่านไปไม่กี่วัน ตลาดริมแม่น้ำกลับมาสงบและสดใสกว่าเดิม ผู้คนยิ่งรู้สึกผูกพันกันมากขึ้น เช้าวันหนึ่ง ขณะที่แดงกำลังจัดถาดขนม และวันกำลังเรียงไอติมในถังเย็น ผู้ใหญ่บ้านก็เดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม สองร้านนี้ว่างคุยสักหน่อยไหม แดงกับวันมองหน้ากันอย่างสงสัย ก่อนจะพยักหน้า ผู้ใหญ่บ้านเล่าว่า ตอนนี้อำเภอกำลังเปิดตลาดท่องเที่ยวแห่งใหม่ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของพื้นที่ นักท่องเที่ยวจะมาเยอะมาก โดยเฉพาะวันหยุด ฉันอยากให้พวกเธอสองคนไปเปิดร้านประจำที่นั่น ผู้ใหญ่บ้านพูดต่อ ของพวกเธอเป็นเอกลักษณ์ดี และช่วยกันทำงานเก่ง แดงนิ่งไปเล็กน้อย โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ วันเองก็เงียบ เขามองรถเข็นสีฟ้าของตัวเอง แล้วมองตลาดที่อยู่มานาน ต้องย้ายไปเลยเหรอคะ แดงถามเบาๆ อาจจะต้องประจำที่นั่นเป็นหลัก แต่ตลาดนี้ก็ยังมาได้บางวัน ผู้ใหญ่บ้านตอบ หลังจากผู้ใหญ่บ้านเดินไป ทั้งสองยืนเงียบอยู่พักหนึ่ง มันเป็นโอกาสใหญ่นะครับ วันพูดเบาๆ แต่มันก็หมายถึงการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แดงมองแม่น้ำที่ไหลเอื่อย ตลาดนี้คือที่ที่เธอเติบโต ทำขนมมาตั้งแต่ยังเด็ก แต่ในใจเธอก็มีความฝันเล็กๆ อยากให้ของหวานของเธอไปไกลกว่านี้ ลมพัดเอื่อยเหมือนรอคำตอบ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องขายของ แต่มันคือการตัดสินใจก้าวออกจากความคุ้นเคย และดูเหมือนว่า บททดสอบครั้งใหม่กำลังรอทั้งสองอยู่
คืนนั้น แดงนั่งคิดอยู่หน้าบ้าน สมุดสูตรของยายวางอยู่ข้างตัว เธอมองหน้ากระดาษเก่าๆ แล้วนึกถึงคำพูดของยายเสมอ ของดีต้องกล้าให้คนอื่นได้ชิม เช้าวันถัดมา เธอมาถึงตลาดเร็วกว่าปกติ วันก็มารออยู่แล้ว ราวกับทั้งสองต่างก็คิดเรื่องเดียวกัน เมื่อคืนผมนอนไม่ค่อยหลับเลยครับ วันพูดพร้อมหัวเราะเบาๆ ผมก็คิดเรื่องตลาดใหม่ทั้งคืน แดงพยักหน้า ฉันก็เหมือนกันค่ะ ทั้งสองเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่วันจะพูดขึ้นอย่างจริงจัง ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ถ้าเรายังทำด้วยกัน ผมว่ามันก็น่าจะไปได้ดี คำว่าทำด้วยกันทำให้แดงยิ้มออกมา ถ้าไปเราก็ไปด้วยกันนะคะ วันพยักหน้าแน่น ครับ ไปด้วยกัน ช่วงบ่ายทั้งสองเดินไปหาผู้ใหญ่บ้านเพื่อตอบตกลง ข่าวแพร่ไปทั่วตลาด แม่ค้าใกล้เคียงทั้งดีใจและเสียใจ อย่าลืมกลับมาหากันบ้างนะ ไปดังแล้วอย่าลืมตลาดริมแม่น้ำล่ะ แดงยกมือไหว้ทุกคนด้วยรอยยิ้มซึ้งใจ วันสัญญาว่าจะยังกลับมาขายในบางวันสำคัญ แม้จะรู้สึกใจหายเล็กน้อย แต่ในแววตาของทั้งสองมีประกายแห่งความหวัง บางครั้งการเติบโตต้องกล้าก้าวออกจากที่เดิม แม้จะรักมันแค่ไหนก็ตาม และการเดินทางครั้งใหม่ของหวานเย็นไทยกำลังจะเริ่มต้นแล้ว
วันเปิดตลาดท่องเที่ยวแห่งใหม่มาถึง ผู้คนจากหลายหมู่บ้าน และนักท่องเที่ยวต่างถิ่นหลั่งไหลเข้ามา บรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้า หน้าร้านใหม่ของแดงกับวันมีป้ายไม้สวยงาม เขียนว่า แดง แอนวัน หวานเย็นไทย ร้านตกแต่งด้วยโทนสีชมพูอ่อนและฟ้าเย็น มีภาพวาดข้าวเหนียวมะม่วงกับไอติมติดอยู่ด้านข้าง กลิ่นกะทิหอมลอยต้อนรับลูกค้าตั้งแต่ยังไม่เดินถึงหน้าแผง แดงสวมผ้ากันเปื้อนผืนใหม่ ส่วนวันขัดรถเข็นสีฟ้าให้เงาวับ ลูกค้ากลุ่มแรกเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัด ร้านนี้ดังจากตลาดริมแม่น้ำใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เชิญลองชิมได้เลยค่ะ แดงตอบด้วยรอยยิ้มมั่นใจ ไอติมข้าวเหนียวมะม่วง และไอติมลอดช่องสูตรยายยังคงเป็นเมนูขายดี หลายคนถ่ายรูปลงโซเชียล บอกต่อว่าต้องมาลอง ช่วงบ่าย ร้านแน่นจนแทบไม่มีเวลานั่งพัก แต่แทนที่จะเหนื่อยใจ ทั้งสองกลับรู้สึกภูมิใจ พอช่วงเย็นคนเริ่มซา แดงมองไปรอบๆตลาดใหม่ มันต่างจากที่เดิมมากเลยนะคะ วันพยักหน้า ใช่ครับ แต่รอยยิ้มของคุณยังเหมือนเดิม แดงหัวเราะเบาๆ แล้วเสียงกระดิ่งของคุณก็ยังดังเหมือนเดิมค่ะ แม้สถานที่จะเปลี่ยน แต่สิ่งสำคัญยังอยู่ครบ ร้านเล็กๆของพวกเขาไม่ได้เป็นแค่ที่ขายของหวานอีกต่อไป แต่มันคือความฝันที่กำลังเติบโตอย่างแท้จริง ผ่านไปหลายเดือน ร้านแดงแอนวันหวานเย็นไทย กลายเป็นร้านประจำที่ใครมาเที่ยวก็ต้องแวะ กลิ่นกะทิหอมๆ และเสียงกระดิ่ง ติ้งติ้งกลายเป็นสัญลักษณ์ของตลาดท่องเที่ยวแห่งนี้ เย็นวันหนึ่ง หลังจากปิดร้านและเก็บของเรียบร้อย ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อน ลมพัดเย็นสบาย วันเรียกแดงเบาๆ ขอเวลาสักครู่ได้ไหมครับ แดงหันมาด้วยความสงสัย มีอะไรหรือคะ วันหยิบกล่องเล็กๆ ออกมาจากกระเป๋า มือของเขาสั่นเล็กน้อย ตั้งแต่วันแรกที่คุณช่วยผมคลุมรถเข็นตอนฝนตก ผมก็รู้ว่า คุณไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมตลาด เขาเปิดกล่องออก ข้างในไม่ใช่เครื่องประดับราคาแพง แต่เป็นช้อนเงินเล็กๆ สลักคำว่า ขอบคุณที่เดินมาด้วยกัน แดงยืนนิ่ง น้ำตาคลอเบาๆ ผมไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง แต่ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากทำของหวาน ขายไอติม และใช้ชีวิตไปกับคุณ ลมเย็นพัดผ่าน เหมือนหยุดเวลาไว้ชั่วครู่ แดงยิ้มทางน้ำตา ถ้าเรายังช่วยกันเหมือนวันแรก ฉันก็พร้อมจะเดินไปด้วยกันค่ะ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นท่ามกลางแสงเย็ม จากแม่ค้าขายของหวานกับพ่อค้าขายไอติม วันนี้พวกเขากลายเป็นทั้งคู่ค้า คู่คิด และคู่ชีวิต ร้านเล็กๆของพวกเขายังคงเสิร์ฟไอติมและขนมหวานทุกวัน แต่ความหวานที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่ในถ้วยหรือแท่งไอติม มันอยู่ในหัวใจสองดวง ที่เลือกจะเดินไปด้วยกัน
วันนี้คนเยอะจัง อากาศก็ดีด้วย ใช่เลย มีแต่ของอร่อยด้วย ไปเดินเล่นกันเถอะ